สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวเครื่องเสียงครับ ผมบ่าวหน่อย ชัยยัน ซาวด์ครับ วันนี้จะพามาชมการทำงานของบอร์ด คิงคอง สองห้าหก เอ ครับ หลังจากตั้งสำเร็จเสร็จสิ้น งมกันอยู่หลายวันครับ ก็เพิ่ง ตั้ง ได้ในระดับหนึ่งครับ ตอนนี้พาพี่น้องชม พาเพื่อนๆชมครับพี่น้อง ตั้งอยู่ที่รหัสครับ ไฟบีมตั้ง ตั้งอยู่ที่รหัส ไฟผ้าตั้งอยู่ที่รหัส แล้วก็สโตบตั้งอยู่รหัสหนึ่งครับ พอดี ก็เลย เพิ่ง ตั้ง เกือบเต็มแล้วครับ นาทีครับพี่น้อง นาทีครับ ตั้งนาทีผมเอาหนึ่งถึงเก้า เป็นไฟผ้า กับไฟกระตูบครับ แล้วก็เอา สิบหก สิบเอ็ดถึงสิบหกเป็นไฟบีมครับ เหลือติบอยู่ช่องหนึ่งครับ บอร์ดรุ่นนี้นะค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ ราคาบ่แพงครับ บอร์ดของคิงคองครับ งบหน่อย งบบ่หลายครับ ทำงานก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอยู่ครับ หลังจากตั้งเรียบร้อยครับ ปกติ ผมให้ผู้รู้มามาเขียน เขียน address ให้ เขียนให้ ก็เลยมาคอยตั้งเลือก เลือกตอกเลือกนี่เอาหลายๆอย่างนี่ไฟผ้าครับ ผมใช้รหัสอยู่ เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์สามเก้าแล้วก็ศูนย์สี่เก้า แล้วก็ศูนย์หกห้า ศูนย์หกห้าคือไฟตะโตบตัวนี้ครับ นี่ ส่วนไฟบีม ไฟบีมใช้อยู่ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด และก็ หนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสองเก้า สองตัวครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดครับนะครับอยู่นั่งร้าน บ่ทันได้เปิดครับ นี่ตอนนี้เปิด เปิดอยู่สองตัวครับ ปุ่มไฟผ้าครับ ก็ถือว่าตั้งสมบูรณ์แล้วครับ ชาวเครื่องเสียงที่ต้องการบอร์ดในราคาประหยัดก็คิงคองก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับ แต่บอร์ดราคาแพงก็หลาย หลายหลายต่างครับ แต่คนงบบ่หลายก็ใส่ของคิงคองไปครับ ครับคิงคองสองห้าหก เอ ตัวที่หนึ่งจะทำงานประมาณนี้ครับ นี่ตัวที่ตัวนี่ตัวที่หนึ่งทำงานช้า แต่ว่าตัวนี้ผมผมตั้งแบบเฉียด เฉียดนี่ มันจะสามารถเร่งยูลูกกิ้งให้มันเร็วขึ้นครับ ครับ นะครับ มันจะเร็วขึ้นเลยครับ ปึ๊บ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 ทันทีเลย นี่ครับ เฉียด ติดตามต้องการช้า กับหมุนครับหมุนลูกกิ้งครับมันก็จะช้า ค่อยๆไปตาม ไอ้ตัว ตัวไฟบีมตั้งแบบเป็นตั้งแบบซีน เป็นโปรแกรมอัตโนมัติครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง ชมบอร์ดว่ามันมีจักหน้าบอร์ด คิงคองนี่มีทั้งหมดห้าหน้าครับ ที่หก playback ถ้ายัง ตอนนี้ผมตั้งไว้ หน้า หน้าตีกับหน้าห้านี่หน้าห้านี่กลุ่มนี้จะตั้งไฟ beam ตั้งไฟผ้าเป็นแบบท่าตั้ง beam นี่คือผมบ่ได้เอาห้อยแต่เวลาฉุกเฉินใช้งานแบบกระทันหันก็คือเอาตั้งบนเวทีหรือตั้งบนพื้นนะครับ นี่หน้าตีปึ๊บ ผมเอาห้อยแบบแบบแบบขึ้นไปห้อยข้างบนบีม ผมผมจะพาพี่น้องชม การทำงานของไฟผ้าของ ของหน้าตี channel แรกครับ นี่ครับ แต่ทำงานประมาณนี้ครับ นี่ ถ้าไว้ ถ้าไว้อยู่ตรงนี้ครับตรงลูกกิ้งครับตรงลูกกิ้งตัวนี้ นี่ครับ channel แรก จะทำงานประมาณนี้ channel สองครับเอาขึ้นไปเลยปึ๊บนี่ channel สองผมตั้งไว้ จะเร็วขึ้นนิดนึง ตั้งแบบเฉดครับโปรแกรมอัตโนมัติแต่ว่าตัวนี้ เร่งบ่ได้ครับ เร่งช้าไว้บ่ได้ครับ เน้นว่าเลขเลขตัวนี้มันหมุนก็จริงอยู่แต่ว่าบ่ทำงานครับนี่ ก็คือมันจะไปประมาณนี้ นี่คือตัวที่สองครับ ตัวที่สามนะครับไฟจะตรงกระพริบ จะเร็วขึ้นครับจังหวะ เวลาเอาไปใช้งานอยู่หน้าเวทีก็คือต้องมองจังหวะเพลง คนร้องเพลง ตาม นี่ครับเป็นตัวนี้ก็เป็นโปรแกรม อัตโนมัติคือกันแบบเฉียดตัวนี้ตั้งเป็นแบบเฉียดไว้ นี่ครับ ตัวที่สี่ครับ นี่นี่ยังตัวที่สามอยู่ ที่ไฟแต่ตัวเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับถือว่าสวยอยู่ครับ ที่ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่จะปล่อย strobe strobe แบบ แบบบ่เร็วเกินนะครับ นี่ครับ นี่ strobe นี่ตัวนี้ก็ตั้งแบบเฉียดครับ เร่งบ่ได้คือกันครับเฉียดแบบอัตโนมัติ พาไป channel ที่ห้าครับ channel ที่ห้าจะตัวเร็ว จะตัวแบบเร็วเลยครับพี่น้อง หลายสีผมตั้งไว้ครับ นะครับนั่น ก็จะประมาณนี้ นี่คือแต่ตัว พาชม channel ที่หกครับ ตัวนี้เป็นไฟเคลียร์ standby ไว้ ออกแต่แสงอย่างเดียว นี่คือว่าบ่กระพริบบ่กระพริบก็ยังเลยครับ นี่ channel ที่เจ็ดขึ้น channel ทำงานนี่ก็ไฟเคลียร์เป็นสีชมพูครับนี่ครับเป็นสีชมพูหมดเลย ครับ นี่ channel ที่แปด สถานผมตั้งแบบวิ่งไว้ นี่วิ่งแบบช้าเด้นี่ นี่ครับ นี่ channel ที่เก้า แบบวิ่งไว้ ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชม การทำงานของ beam ครับ นี่ครับ channel ที่เก้า ไปชม beam กันเลยครับ ปึ๊บ นี่นี่ beam ผมตั้งไว้ channel ที่หกครับ เป็นการตั้งแบบเฉด ตั้งแบบเฉดเฉดนี่คือสามารถเร่งได้ นี่ คือผมบ่ให้ทาย ผมบ่ให้ทายแต่ว่าให้แสงนี่เร่งเร่งให้แสงกระพริบไว้ครับ นี่ channel ที่หกครับไป channel ที่ห้าครับ นี่ channel ที่ห้า นี่ channel ที่ห้า ตัวนี้ เป็นตั้งโปรแกรมอัตโนมัติ ตั้งแบบซีนตัวนี้ ก็จะใส่ตั้งแบบใส่แบบซ่านะครับ ใส่ซ่า นี่ครับ no shade connect นี่ channel ที่สี่นี่ก็ตั้งแบบซีนครับแบบใส่ใส่ไว้ครับ พี่น้องนี่ใส่ไว้ ใส่แบบไว้ นี่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับเสียงเพราะว่ามันเป็นเสียงกลางคืนเสียงกลางวัน ผมเปิดตอนกลางวัน นี่ครับใส่แบบไว้ ไป channel ที่สามครับนี่ channel ที่สาม นี่ตัวนี้ผมตั้งแบบแบบเฉียดไว้ กระจายขึ้น นี่ครับ สามารถเร่งความเร็วไว้ เห็นไหมแต่ว่าผมตั้งไว้แบบ ใจใจหน่อยๆนะใจขึ้นใจลง ประมาณนี้ครับ นี่ครับแสง ก็จะประมาณนี้นี่ channel สิบสามครับ channel สิบสาม channel สิบสองครับอัน ตัวนี้ผมตั้งให้เหินขึ้นบนฟ้าตั้งแบบเฉดคือกัน ท้ายท้ายอยู่ข้างบน เป็นมุมซ้ายขวาหักเข้ากัน แต่ถ้าเป็นที่ตัว ก็เหมือนตัวนั้นถ้าได้เปิดเด้นี่ตอนนี้ผมไม่ได้เปิด แต่ว่ามันกระจายอยู่เพราะว่ามันจะบ่เข้ากันครับ ไฟผ้าเพราะไฟผ้าอยู่ อยู่ไอ้ อยู่นั่งร้านจุดเดียว ผมตั้งแบบง่ายๆ ก็เลยว่า บ่ได้ตั้งแบบเต็มรูปแบบนะ เหมือนเวทีตัวนี้มันจะสามารถเร่งได้นี่ครับนี่นี่ปกติมันอยู่ อยู่เลขหนึ่งบาน ผมจะบวกหนึ่งเขา นี่ ลบหนึ่งนี่ นี่ครับจะใส่ไว้แบบนี้งึกงักงึกงักงึกงักเลยนะครับคือใส่อยู่ข้างบนนี่คือความเร็วสูงสุด พาจุ ไป channel สิบเอ็ดครับ นี่ channel สิบเอ็ด ตัวนี้ก็ตั้งแบบเฉดครับ นี่ตั้งแบบเฉดนี่สามารถตั้งได้เลยนี่ครับ นี่ ซ้ายหน้าซ้ายหลังซ้ายไว้ นี่คือเรียนแบบดอกครับนี่นี่จะเป็นดอกแบบนี้ครับ ตั้งหลายๆแบบครับ บอร์ดชิงคอง ราคาบ่แพงครับ ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยเล่นร่วมกันลองมึงครับพี่น้อง นี่ ว่าเสียงมันจะ มันจะทับกันบ่จะจะอิสระกันบ่นะครับหลังจากตั้งแล้ว ผมให้ผู้รู้คือกันมามาเขียนเขียน เขียนโปรแกรมให้มันเชื่อมต่อระหว่าง ไฟฟ้า แล้วก็ไฟ ไฟบีม ที่แรกก็ทำบ่เป็น ให้ผู้รู้มาเฮ็ดให้ ให้จารย์บอดมาเฮ็ดให้ บอดเจ้า เพิ่นมาเขียน address น่าจะว่าน่าจะว่า address นี่ล่ะผมเบิ่งใน YouTube ถ้าจำบ่ผิดครับ เขียนแล้ว แล้วก็ ให้เชื่อม ระหว่าง ให้ beam กับบอร์ดรู้จักกันนะครับนี่ให้ beam กับบอร์ดให้ให้รู้จักกัน แล้วไฟฟ้ากับกับบอร์ดให้รู้จักกัน จั่งทำงานอิสระ นี่คือผมก็เชื่อม สายออกไปเส้นเดียวครับนี่ครับกับไป beam beam ทั้งหมดสี่ตัว เดี๋ยวผมจะพา มองแสงรวมๆด้วยกันเด้อครับพี่น้อง พร้อม beam ทั้งสี่ตัว นี่ตอนนี้ ปล่อย ปล่อย beam สองปล่อยไฟผ้าสี่ไฟสโตบสอง เดี๋ยวพาพี่น้องชมน้องกันครับทั้ง beam ทั้งสี่ตัว เพื่อปิดท้ายคลิปครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจาก ทำงานร่วมกันแล้วครับ นี่ครับ channel channel สิบเอ็ด ไฟ beam channel หนึ่งไฟผ้ากับไฟตะตัวครับ นี่ครับ บีมสี่ตัวครับ สองตัวหนึ่งทำงานอยู่ตรงนี้ ตัวนั้นที่ว่าหมุนซ้ายกลับไปกลับมา ผมตั้ง ตั้งที่แรกตั้งตั้งผิด มือผมไปไปดัน ไปดันลูกกลิ้ง เลยเฮ็ดให้เพิ่นหมุนครับนะ <laughs> ผมก็เลยปล่อยเลยตำเลยเออ ผม เอาเอาจังที่ก็ได้หรอกข้านข้านตั้งไม้นั่น นี่ครับ นี่คือ ผมผมเฮ็ดเป็นดอก เฮ็ดเป็นเสียงคนละเสียงระหว่างซ้ายกับขวา ครับ ไฟบีมครับ ทำงานแบ่งปกติตรงติดตั้งไฟผ้า ตรงตรงนั่งร้านตรงนี้พร้อม เสียงก็สิประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมบ่ได้ยิงเสียงออกไกลเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งอีกซีนสุดท้ายครับ ซีนไฟสุดท้าย ทั้งบีมทั้ง ทั้งไฟผ้าครับ ทั้งครับ ทั้งที่ดวงครับ คือทาย ทายวน บีมบีม บีมตัวนี้ตั้ง ที่ดวง ที่ดวงนี่ ตั้งเป็นโปรแกรมอัตโนมัติของของซีนครับนี่ครับ เมื่อเอาใจกันแล้วแต่เป็นเวทีก็ก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่เป็นเวทีจริงๆแล้วอีกสองดวงหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ อีกดวงนั่นก็จะมาอยู่ตรงนี้เตียงก็จะคุ้มหมดเลยครับนี่ตามตามข้างหน้าเลยครับนี่จะวนอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ นี่เตียงแต่กลางคืนจะแจ้งกว่านี้ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พี่น้อง นี่ครับผมมาโฟกัสตั้งแต่ตรงที่มันมีไฟผ้ามันจะงามครับ ครับคลิปนี้ ผมก็จะลาพี่น้องไปก่อนครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวเครื่องเสียง ที่ชอบเสียงสีเสียงครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าก็เจอกันไหมครับสวัสดีครับ